น้องมิวยังชอบพี่อยู่ไหม ชอบสิ พี่ยังชอบหนูอยู่ไหม พี่ชอบนะ จริงเหรอ วันนี้เราจะมาแกล้งน้องมิวโดยการแฮ็กรหัสพี่อัน เราจะเข้ามาแมปของพี่อันเพื่อเราจะมาแกล้งน้องมิว ตกลงแกล้งใครวะเนี่ย จะแกล้งพี่อันหรือแกล้งน้องมิว ก็แกล้งทั้งสองคนนั่นแหละ ตอนนี้เป็นเวลาตีหนึ่งคนในเซิร์ฟทั้งหมด4คน ตอนนี้น้องมิวอยู่ไหนวะ อ๋อ อยู่นี่นี่เอง งั้นเราไปตามน้องมิวกันเถอะ ถึงแล้ว เรามาแกล้งถามน้องมิวดูว่าเขายังชอบพี่อันอยู่ไหม ความจริงก็คือเราไม่น่าทำแบบนี้เลยนะทุกคน เอาเถอะเพื่อคอนเทนต์ อันนี้เป็นคอนเทนต์นะทุกคน คอนเทนต์จำไว้อย่าดราม่าคอนเทนต์ น้องมิวจ๋า น้องมิวจ๋า โอ้โห มีจ๋าด้วย ทำอะไรอยู่หรอ มาเดินเล่นอ่ะ วันนี้มาหวานจัง แสดงว่าเมื่อก่อนพี่อันคงไม่หวานกับน้องมิว ก็จะแกล้งอ่ะ ก็ปกตินะ เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ พี่เป็นแบบนี้แหละ บอสเหรอ มีคนไปเสกบอสเหรอ น้องมิว ครับพี่ พี่มีอะไรจะถามคนเยอะอ่ะ พี่ไม่กล้าถาม ตอนนี้คนน้อยแล้ว มีอยู่3คน ถามมาเลย น้องมิว ยังชอบพี่อยู่ไหม ชอบไหม ฮะ ชอบไหม ยังชอบพี่อันอยู่ไหม ชอบสิ ชอบจริงเหรอ ตอนนี้เราเห็นน้องมิวไม่ค่อยตามพี่อันแล้วไง เห็นตามคนชื่อเจนมากกว่า ยังชอบอยู่เหรอ ถามหน่อยว่าชอบพี่แบบไหน แบบแฟน เหมือนเดิม โอ้ น้องมิวนี่จะแบบแฟนได้ยังไง แต่พี่สนใจหนูน้อยลงอ่ะ พี่มีแฟนแล้วจะชอบพี่แบบนี้ไม่ได้ เข้าใจไหม พี่มีแฟนแล้ว พี่มีแฟนแล้ว เป็นแฟนกันตอนไหนอ่ะไหนว่าเพื่อนกัน โอ้โห เปิดตัวขนาดนี้ยังคิดว่ายังเป็นเพื่อนกันอีก โดเนท5 บาท thank you น้อง ขอบคุณสำหรับโรบัค <laughs> พี่ยังชอบหนูอยู่ไหม พี่ชอบนะ จริงเหรอ พี่ชอบหมาไม่ได้ชอบหนู หนูมันชอบกัดข้าว มันชอบกินข้าวเปลือกไง ก็เลยไม่ชอบหนู ชอบหมามากกว่า ฮะ ไม่ต้องมาฮะ มีคนกำลังเข้ามาเยอะ 4 คนแล้วคนเดิม ทำไมพูดแบบนี้อ่ะ ก็พี่อ่ะชอบหมามากกว่าหนู หนูจิ๊ดจิ๊ด <laughs> ข้างหลังหนูจิ๊ดจิ๊ด น้องมิวเป็นหมาไหมล่ะ พี่จะได้ชอบ <laughs> จุดจุดจุด พี่ชอบนะ ชอบมิวใช่ไหม พี่อ่ะชอบควายมันถึกดี น้องมิวอ่ะเป็นควายให้พี่ไหม ฮะอีกแล้วเป็นเถอะพี่อั๋นพูดแปลกๆพี่อ่ะพูดปกตินะไม่เห็นแปลกเลยอ่ะ ไม่เห็นแปลกเลย มันมืดเดี๋ยวปรับเป็นกลางวันดีกว่า พี่ชอบมิวจริงๆใช่ไหมยังไม่บอกเลยว่าชอบมิวก็บอกว่าชอบควาย พี่ชอบจุดๆๆไม่ได้ชอบน้องมิวก็แล้วกัน ชอบอะไรอ่ะหรือชอบใครชอบหมา พี่ชอบหมา พี่ชอบหมามากๆด้วยมีคนแอบฟัง <laughs> นี่ไงมีคนแอบฟังแอบฟังอะไรอ่ะสองคนนั้นน่ะฮะแอบฟังอะไรแอบฟังอะไรเดี๋ยวเอาตัวพี่อั๋นไปจีบผู้หญิงคนนี้ดีกว่าดีจ้าสุดสวย ดีจ้า หลุดจากบอร์ดแล้วไหนดูซิเขาชื่ออะไร OW OW สงสัยไม่ได้ติดอันดับมั้งก็เลยไม่เห็นดีค่ะพี่อั๋นโอ้ยผู้หญิงจริงๆด้วยหรือผู้ชายเนี่ยคนนี้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่ดีนะเอาตัวแฟนมาจีบผู้หญิงคนอื่นเรี่ยราดแบบนี้ไม่ได้นิสัยไม่ดี khawhung นิสัยไม่ดีเพื่อนๆมันคือคอนเทนต์นะเพื่อนๆห้ามดราม่านะดีค่ะพี่อั๋นดีจ้า ดีจ้าใครที่เล่นตัวละครผู้หญิงคนนี้พี่ก็ขอโทษด้วยนะมันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์พี่อั๋นชอบมิวจริงๆหรือเปล่ายังไม่เลิกอีก <laughs> จริงๆแล้วคนนี้มีคนแซงเจนแล้วเหรอคนนี้เจนเหรอจริงๆแล้วคนนี้เป็นกิ๊กพี่ <laughs> เป็นกิ๊กพี่อั๋น <laughs> ฮะ ฮะอีกแล้วเฮ้เฮ้ เฮ้อะไร คอนเทนต์น้องคอนเทนต์ไม่ต้องมาเฮคอนเทนต์รู้สึกว่าชื่อคุณจะเข้ามา เพื่อนเร็วสินะไหนดูซิเขาแอบฟังอะไรเราคุยกัน อยู่ไหน เอ้าออกไปแล้วโอเคออกไปแล้วอะไรนะอะไรนะชอบนะพี่อั๋นทำไมทำแบบนี้อ่ะ
Okay.
<laughs> ชอบนะน้องหมาที่บ้านอ่ะเห็นแล้วคิดถึงหมาที่บ้านเลยอ๋อ <laughs> เขาถอยหนีอ่ะคนนี้เดินใส่อีกคนถอยหนีหมาอีกแล้ว <laughs> ตกใจมากเลย พี่อั๋นก็คงไม่เคยทำแบบนี้กับใครในแมปหรอกมั้งเนาะจริงหรือเปล่าหรือว่าคนนี้เป็นลาอูน ช่างเถอะเอาเราจะแกล้งอะไรน้องมิวต่อไปดีวันนี้พี่อั๋นมาแปลกอ่ะเราจะแกล้งอะไรน้องมิวต่อไปดี แค่พิมพ์แบบอย่างเงี้ย มันไม่สมกับเป็นเราไงมันยังไม่ร้ายต้องเอาให้ร้ายกว่านี้พี่อยู่หรอพี่อะไรพี่อะไรมันขึ้นดอกจันน่ะ ฮะ พิมพ์อะไร พี่ยังชอบมิวอยู่ใช่ไหม อัด อ๋อ อัด ก็ใช่อ่ะ อ๋อ น้องเขาจะพิมพ์บอกว่าอัดคลิปอยู่ใช่ไหม พี่อันไม่ได้อัดนะ แต่พี่ Khawhung อ่ะ อัดเอายังไงดีอ่ะ คลิปรู้แล้ว ถ้าตอบว่าไม่ก็ถือว่าเป็นการโกหก ถ้าตอบว่าใช่ น้องมิวมันก็รู้สิ ตอบไม่ตอบดีกว่านะทุกคน ไม่น่าใช่นะ ใช่ ไม่น่าใช่ เฮ้ย แต่เราอัดคลิปอยู่นี่หว่า พี่อันไม่ใส่ชุดนี้อัดนะ ทำเป็นรู้ดี ทำเป็นรู้ดี เกมบูดซะแล้วพิมพ์ไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าน้องมิว พี่ชอบเหมือนเดิมนะ ชอบมิวใช่ไหม ยังคะยั้นคะยอให้บอกว่าชอบมิวอีก ชอบหมา <laughs> เอาจริงๆนะ พี่นะชอบกินส้มตำ ใช่ ชอบกินส้มตำมากๆ นิ่งเลย น้องมิวนิ่งเลย น้องมิวคงคิดว่าอะไรวะ คนละเรื่องเดียวกันหรือเปล่าวะ งงอ่ะ พี่อันมาแปลก ไม่ชอบผู้หญิงหัวขาวด้วย ใช่ พี่อ่ะไม่ชอบผู้หญิงหัวขาว พี่อ่ะชอบผู้หญิงหัวชมพู งงอ่ะ วันนี้พี่อันมาแปลก ไม่แปลกได้ไง ชีวิตจริงไม่ได้หัวขาวนี่ หัวงอกใช่ไหม ไม่แปลกได้ไง ใครนั่งเรือบ้าง ไหนไหนดูหน่อยสิ นั่งเรืออะไร อ๋อ แบบนี้ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ เสียงอะไรไม่ค่อยจะมีเลย เอาลืมแล้วว่าจะพูดอะไรกับน้องมิว ถ้าสมมติว่าบอกน้องมิวบอกว่าห้ามเลิกยุ่ง ทุกวันนี้น้องมิวก็ไม่ได้มายุ่งกับพี่อั๋นแล้วนะ เขาไปเล่นกับแฟนของเขาแล้ว เขาก็ทำตัวดีขึ้นแล้วแหละ แต่เรานี่สิ <laughs> พี่อั๋นชอบมิวอยู่ใช่ไหม โอ้ย เฮ้ย โอเคค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยนะ พอแล้วแหละ ก็คงจะอยู่ทั้งวันทั้งคืนแล้วแหละกับคำถามนี้ก็คือพี่อั๋นชอบมิวใช่ไหม ถ้าชอบก็เลิกกับอีก Khawhung นะ ไม่ เลิกขาดไปเลย ไม่ พี่ชอบหมา ไม่ได้ชอบคนชื่อมิว ไม่ได้ชอบคนชื่อมิว เข้าใจไหม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม อ๋อ อยู่ในเขต safe zone เฮ้ย เสียดาย